วันนี้เรามาพามา ชิมร้านข้าวหมูกรอบร้านดังนะครับ จี้ฮอง ต้นตำรับภูเก็ต มีหมูกรอบหมูแดงแล้วก็มีเป็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
และนี่ก็คือข้าวหมูกรอบต้นตำรับของภูเก็ตนะคะ ที่มาจากร้านจี้ฮองนะคะ อันนี้เราลองซื้อแบบเอ่อกลับบ้านนะคะ มากินที่โรงแรมนะคะ จะจอยจะลองมาชิมดูนะคะ ว่าซื้อกลับบ้านเนี่ยจะยังกรอบและอร่อยเหมือนกินที่ร้านหรือเปล่าค่ะ เนี่ยนะคะ ข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวมันนะคะ แล้วก็จะมีตัวน้ำราดนะคะ หมูกรอบ ค่ะ พร้อมกับซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมกันเลย อืม อืม กรอบ อร่อย ไม่แพ้ทานที่ร้านเลยนะคะ หนังนะคะ จะแบบกรุบกรอบมาก ตัวข้าวก็เป็นแบบข้าวมันนะคะ ไม่ใช่ข้าวสวยทั่วไป อืม อร่อยมากค่ะ